นะ คดีที่ยากแสนยากนะถ้าท่านตั้งใจจะทำกันจริงๆแล้วผู้พิพากษามีความรู้ความสามารถตั้งใจทำจริงๆจัดระบบให้ดีเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าจะมีพยานสักกี่ปากกันเชียว
อืม
พยานสัก20ปากเนี่ยสืบพยานจริงๆไม่เกิน 2-3 วันก็เสร็จครับ
ค่ะ แต่บางเรื่องตอนนี้บางอย่างก็เร็วบางอย่างก็ช้ามากเนี่ยนะคะว่าด้วยเรื่องหลายกระบวนการทีนี้ คือเห็นด้วยถ้าอำนาจบางอย่างเอาไปที่ศาลแต่ถ้าสมมุติว่าจะทำ
ตอนนี้อำนาจบางอย่างก็ไปอยู่ที่ศาลแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ แต่ถ้าสมมุติจะมีการขยายองค์กรอิสระให้มีจำนวนที่มากอย่างเช่นการมีกต.เนี่ย คงไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ควรที่จะมีการปรับปรุงคุณภาพการทำงานของคนที่อยู่ในส่วนกลาง5คนดีกว่าแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือคุณภาพของคนโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งมันต้องดูต้องได้คนที่มีความเหมาะสมอยู่แล้วไม่ได้แต่คนที่จะให้การจัดการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะไปใครมาทำหน้าที่แทนแล้วก็
ค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งน้อที่อะไรนั้นเนี่ยอันนั้นเป็นส่วนที่ผมคิดว่าก็เสนอกันได้ช่วยกันคิดได้
อืม
นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งพูดได้ง่ายถึงแม้พยายามจะขยายองค์กรของตัวเองแต่ส่วนใหญ่เขาต้องใช้คนมือคนอื่นทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ใช้มือคนอื่นทั้งสิ้นนั่นแหละ
ค่ะก็ดูแหละค่ะว่าการคัดเลือกคือถ้าสมมุติเป็นรูปแบบนี้จริงๆแล้วมันจะทำให้ผู้ที่เข้ามาเป็นสสนั้นจะปราศจากข้อกล่าวหาได้หรือว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตได้จริงหรือเปล่า
ทีนี้มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเสนอขึ้นมาซึ่งผมฟังแล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลนะฮะแล้วก็โดยในแง่ของเวลาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะทำอะไรได้ดีหรอก
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นเขาบอกว่าให้บรรดาผู้สมัครทั้งหลาย ต้องแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินต่อสาธารณชนเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ผู้สมัครเนี่ยที่จะได้รับเลือกตั้งจริงๆมีเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้รับเลือกตั้ง
แต่นี่แสดงตั้งแต่กำลังจะสมัคร
นะครับ ใช่ถามว่าตอนที่สมัครกับตอนวันเลือกตั้งเนี่ยเวลามีเวลาห่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่นานนะครับ หรือแม้แต่ประกาศผลการเลือกตั้งใช้เวลาประมาณ2 เดือนเศษๆสมมตินะฮะ
อืม
ถามว่าคุณมีเวลาที่จะไปตรวจสอบเขาหรือบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของเขา
อืม
มีเวลาหรือ
ค่ะ
สองจะไปตรวจสอบทำไม ตอนนั้น ในเมื่อคนส่วนใหญ่ที่คุณตรวจสอบเนี่ย ไม่ได้รับเลือกตั้งหรอก
ค่ะ
ไปเสียเวลาทำไม
ค่ะ
นะแล้วอย่างไรก็ตามคนเหล่านั้นถ้าเขาได้รับเลือกตั้งแล้วเขาก็ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินโดยเปิดเผยอยู่แล้ว
อืม
นะถ้าคุณอ้างเหตุผลอะไรขึ้นมาบอกว่าผู้สมัครเนี่ยนะครับจะต้องแสดงบัญชีเหล่านี้ ทำไมคุณไม่ไปใช้ กับผู้ดำรงตำแหน่งอื่นๆบ้างล่ะ
อืม
ซึ่งมีโอกาสจะได้รับการแต่งตั้งมากกว่า
ค่ะ
เช่น บุคลากรองค์กรอิสระทั้งหลาย
ค่ะ
นะเมื่อคุณสมัครเข้ามาจะเป็นบุคลากรองค์กรอิสระทั้งหลายก็แสดงบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินเปิดเผยสิ
ค่ะ
นะหรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งในทางราชการเนี่ย
อา
นะก่อนจะได้รับแต่งตั้งขึ้นตำแหน่งสำคัญสำคัญเช่นปลัดกระทรวงอธิบดี ผู้บัญชาการทหารผู้บัญชาการตำรวจนะประธานศาลเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินก่อน
ค่ะ
นะต่อสาธารณชนก่อน
อา
นะเพราะช่วงนั้นนะเขามีโอกาสจะได้เป็นมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมไม่ทำถ้าใช้ตรรกะเดียวกันซึ่งผมก็ฟังดูไม่ค่อยมีเหตุผล
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า คณะกรรมการปปชเนี่ย นะคือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งท่านมีหน้าที่สำคัญในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ค่ะ
นะครับ ผมอยากเห็นจริงๆเลย ว่าคณะกรรมการปปชเนี่ยซึ่งเที่ยวไปตรวจสอบท่านบุคคลอื่นเยอะแยะเนี่ย
ค่ะ
แสดงความนะครับโปร่งใสของท่านเอง
อืม
นะเอาบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินที่ท่านได้ยื่นไว้เนี่ย
ค่ะเปิดเผย
เพราะตอนท่านเป็นปปชก็ต้องยื่นไว้นะ
ค่ะ
เอามาเปิดเผยต่อสาธารณชนให้เป็นตัวอย่าง
เหตุผลอะไรทำไมถึงไม่ให้เปิดเผยคะ
ตอนรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้น มีการเสนอกันว่า จะให้ ผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งหลายเนี่ย ต้องเปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินต่อสาธารณชน แต่มี ผู้ที่อยู่ในกรรมาธิการยกร่างท่านหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันก็มาอยู่ในกรรมาธิการยกร่างฉบับนี้ด้วยเนี่ย
เป็นเสียงส่วนไหนด้วยต้องถามต่อ
นะ
ในช่วงที่เสนอ
ตอนนั้นก็มีคนเสนอว่าให้เปิดเผยทั้งหมดแต่มีคนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งก็อยู่ในกรรมาธิการยกร่างชุดปัจจุบันซึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะเขาบอกว่าตอนนั้นเพิ่งทดลองเอาแค่สสเอาแค่รัฐมนตรีก่อน
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเอาเฉพาะรัฐมนตรีต้องเปิดเผยนะ
สสยังไม่ต้อง
สสยื่นบัญชีแต่ไม่เปิดเผย
อ๋อ
พอรัฐธรรมนูญปี 2550 เนี่ย 2550 เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ให้สสสวต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อสาธารณชน
ค่ะ
นะฮะ ก็ดีครับซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ
เริ่มขยายออกมาละสสสว
ใช่แต่ที่ผมแปลกใจก็คือสสสวทั้งหลายเนี่ยถ้าพูดถึงอำนาจต่างๆเนี่ยไม่ได้มีมากเท่ากับหลายตำแหน่ง
ค่ะ
เช่นปลัดกระทรวงผู้บัญชาการทหารผู้บัญชาการตำรวจอธิบดีอำนาจมากกว่าสสสวเยอะ
อืม อืม
อำนาจในการอนุมัติงบประมาณเนี่ยนะครับคนละหลายสิบล้าน
ค่ะ
สสสวไม่มีอำนาจอนุมัติงบประมาณอะไร
ค่ะ
เซ็นอะไรไม่ได้สักอย่าง
แต่ก็ต้องให้เปิดเผย
นะฮะ องค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยกรรมการปปชกรรมการการเลือกตั้งนะฮะผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา นะฮะ บุคคลเหล่านี้ ไม่ต้องเปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินต่อสาธารณชนซึ่งผมหาเหตุผลไม่ได้
อ๋อไม่มีเหตุผล
ว่า ระหว่างสองตำแหน่งเนี่ยนะฮะสสสวกับบุคคลเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
บุคคลเหล่านี้มีอำนาจมากกว่าเยอะ
ค่ะ
ทำไมไม่ต้องเปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินต่อสาธารณชน
หรืออาจจะมีในรัฐธรรมนูญปีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ก็เป็นได้ไหมคะเพราะว่ามีข้อเสนอเหมือนกันว่าข้าราชการระดับสูงคนในองค์กรอิสระ
ก็ ถ้ามีอย่างนั้นก็จะต้องขอชื่นชมในประเด็นนี้
อ๋อ
นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะชื่นชมมากเลยนะครับเราจะเอาดอกไม้ไปมอบให้ที่สำนักงานคณะกรรมการปปชเลย
ค่ะ
ถ้าท่านแสดงให้เป็นตัวอย่าง
อ่า
นะเอาบัญชีรายการทรัพย์สินหนี้สินที่ท่านเคยยื่นไว้เนี่ยประกาศต่อสาธารณชนเนี่ย
ค่ะ
นะผมจะปรบมือให้เพราะมันจะทำให้องค์กรอื่นเนี่ยนะที่เขา ตอนนี้เขาต้องยื่นแต่เขาไม่ต้องเปิดเผยเขาจะได้เปิดเผยบ้าง
ค่ะ ค่ะพูดถึงเปอร์เซ็นต์ความหวังแล้วคะที่จะเป็นแบบนั้นที่จะได้มีการมอบดอกไม้ให้กับคณะกรรมาธิการยกร่าง
กรรมาธิการยกร่างนี่คงต้องรออีกนานกว่าจะออกมานะครับแต่ว่าไอ้นี่ดอกไม้ก็ประเด็นนี้ส่วนไอ้ที่ประเด็นอื่นๆต้องดูว่าเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า
ข้อเสนอ อ๋อต้องรอดูข้ออื่นด้วยนะคะทีนี้
เพราะประเด็นอื่นอาจจะไม่ใช่ดอกไม้นะครับ
ค่ะ มาดูในฝ่ายบริหารกันบ้างค่ะกับข้อเสนอที่หลายคนบอกโอ้โหนี่นายกนี่เหมือนจะเวทเลยนะคะก็คือเป็นนายกหนึ่งเอาเรื่องของไม่ต้องเป็นสสก่อนก็ได้หลายคนบอกเอาไว้รองรับอะไรหรือเปล่าหรือเขียนไว้เพื่อที่จะรอให้ใครเข้ามามีอำนาจหรือเปล่าคิดเห็นยังไงกับกรณีนายกไม่เป็นสสค่ะ
คือจริงๆโดยระบบเนี่ยเราเห็นมานักต่อนักแล้วนะครับตั้งแต่
ค่ะ
สมัยปี 2520 เศษๆนะครับตอนนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีสส
ค่ะ
แต่ก็มีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากสส ใช่ไหมการที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากสสถามว่าเป็นเพราะว่าสสเนี่ยเขา เห็นว่าท่านเหมาะสมกว่าหรืออย่างไรล่ะ
ค่ะ
หลายครั้งมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะมันมี อำนาจต่างๆที่ทำให้บรรดาสสทั้งหลายก็ต้องยอม นะให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ทีนี้ ถามว่า ในระบบปัจจุบันเนี่ยนะครับ ช่วงที่ไม่มีสสคือไม่มีสภาผู้แทนราษฎรมันสั้นมากนะ
ค่ะ
ฮะ ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่เนี่ยช่วงเวลาที่จะไม่ยาวหรอกครับ
ค่ะ
มันไม่จำเป็นที่ต้องไปเขียนอะไรเผื่อไว้หรอก
อ่า
นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเขียนอะไรเผื่อไว้แล้วก็กรณีตรงนี้ผมยังเห็นว่าเขาไปเสนออะไรแปลกๆขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
คือ
เช่นตอนที่นะครับยุบสภาอะไรคือว่าสภาครบวาระเนี่ย นะปรากฏว่า คณะรัฐมนตรีไม่ได้รักษาการนะ
อืม
จะมาให้คณะปลัดกระทรวงทำหน้าที่ซึ่งผมดูมันก็มีเหตุผลอะไร
ค่ะ แทน ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาถ้าจะบอกว่าจะทำให้การเลือกตั้งกลัวจะว่าพวกนี้จะไปทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ไม่เที่ยงธรรมก็มีกกต.อยู่แล้วไง
อ่า
กกต.คุมอยู่
ค่ะ
แล้วตัวอย่างก็เห็นอยู่แล้วครับว่าใน ตอนการเลือกตั้งเมื่อปี 2544 ตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลนะ ประชาธิปัตย์ก็แพ้เลือกตั้งแพ้ต่อพรรคไทยรักไทย
ค่ะ
ใช่ไหม ช่วง ตอนรัฐธรรมนูญนะครับปี 2550 นะพรรคพลังประชาชนซึ่งก็ไม่ได้เป็นที่รักใคร่ของรัฐบาลในขณะนั้นแต่ก็ชนะเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะต่อมานะครับในการเลือกตั้งครั้งถัดมาซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่า ในการที่ยุบสภาแล้วหรือสภาครบวาระเนี่ยนะครับจะมาให้ปลัดกระทรวงมารักษาการเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นว่ามันมีแบบอย่างที่ไหนก็ทำกัน
อืม
นะแล้วก็ถ้ากังวลว่าจะทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ไม่เที่ยงธรรมมันก็เห็นอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงนะ
มันเอื้อประโยชน์กันไม่ได้ขนาดนั้น
มันเอื้อไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกกตมีอยู่นี่ใช่กกตก็มีอยู่
มันก็มีหน่วยงานดูอยู่ค่ะ ค่ะทีนี้อีกส่วนหนึ่งอำนาจนายก ไปเลือกมาค่ะต้องการที่จะได้ทีมบริหารครม.ใครแบบไหนบ้างไม่ใช่ว่าจะจิ้มแล้วได้เลยแต่ต้องผ่านการกรองของสวก่อนด้วย
คือตรงนี้มันจะมีส่วนที่พันกันเยอะนะครับว่าหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คนที่ได้มอบหมายให้เป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็ต้องรับผิดชอบในการที่จะเลือกใครมาบริหารงาน
อืม
คนจะตัดสินว่าเขาเลือกใครมาบริหารงานดีหรือชั่วนะถูกต้องหรือไม่ ก็อยู่กับประชาชน
ค่ะ
ประการที่สองก็คือนะครับการที่เขาจะเลือกใครมาบริหารงานเนี่ย นะถ้าเขาไม่ได้คนที่เขาคิดว่าจะบริหารงานให้เขาได้ ทำงานไปร่วมกันได้เนี่ย
อืม
การบริหารงานก็มีปัญหา
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเสนอไปแล้ว ทางสมาชิกวุฒิสภาปฏิเสธอย่างเดียวล่ะ
อืม
นายกก็เลยไม่ต้อง มี รัฐมนตรีใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าจะต้องกลายเป็นนายกรัฐมนตรีต้องไปถามสวว่าคุณอยากจะส่งใครมาเป็นรัฐมนตรี
แล้วเดี๋ยวฉันจะเลือกแล้วคุณก็ไปจะได้ผ่าน
ฉันก็จะส่งที่คุณต้องการมันจะได้ผ่านอย่างนั้นหรือ
ค่ะ
ทีนี้ก็กลับมาก็คือแล้วสวมาจากไหนล่ะ
สรรหาหมดเลย
ใช่ไหมสวที่ไม่ได้มาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยนะตอนนี้มีอำนาจเข้ามากำหนดบุคลากรในคณะรัฐมนตรีกันนั้นหรือ
200 คน
ใช่ไหมที่มาของคุณมาจากไหนสวที่มา
ค่ะ
จากไหนเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย
อืม
นะคือสวไม่ควรจะมีบทบาทอะไรในการมากำหนดว่าใครจะเป็นคณะรัฐมนตรีนายกก็ต้องรับผิดชอบถ้าเขาเลือกคณะรัฐมนตรีไม่ดี สภาผู้แทนราษฎรก็จะ อภิปรายไม่ไว้วางใจเขา บริหารงานผิดพลาดเขาก็ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่เรื่องที่สวจะเข้ามาบอกว่า นะตั้งด่านว่าถ้าไม่ใช่คนที่ฉันชอบไม่ใช่พวกฉันก็ไม่ให้เข้าไปอยู่ในคณะรัฐมนตรี
ค่ะ แม้กระทั่งเรื่องของการเสนอร่างกฎหมายด้วยเหมือนกันนะคะมันตาลปัตรกันไปจากเดิมจากสสเสนอไปที่สตอนนี้เริ่มจากสวก่อนแล้วค่อยมาลงให้สสรับทราบแล้วก็นำเสนอมันชาวบ้านก็เอ้าแล้วมันจะออกมาจากพวกฉันได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าความหวังหรือว่าตัวแทนเนี่ยมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองที่นั่งอยู่แล้วก็มีหน่วยงานขึ้นมาคุมมากมายสมัชชาจริยธรรมคุณธรรมทำแทบจะคานเข่าเข้าสภาอยู่แล้วสำหรับสส
คือเรื่องพวกนี้นะฮะต้องเรียนอย่างหนึ่งผม เรื่องการเสนอกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
นะผมฟังว่าเขาคงจะให้เสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปอะไรเนี่ยมาจากทางสวได้ แต่มาจากทางสวแล้วสสเนี่ยไม่มีสิทธิ์แก้ไข
อืม ค่ะ
ซึ่งฟังแล้วก็ประหลาด นะที่ผ่านมาเนี่ยสสพิจารณากฎหมาย นะถ้าไม่ใช่กฎหมาย เรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยนะครับไปถึงสวเขาแก้ได้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีการแก้กันเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดแก้แล้วสสเห็นด้วยก็ใช้ไปสสไม่เห็นด้วยนะครับก็มาตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกัน
อืม
นะผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาเหตุผลตรงนี้มาเพื่ออะไรนะครับเพราะว่า กรณีตรงนี้เหมือนกับพยายามจะไปเขียนเรื่องปฏิรูปอะไรต่างๆซึ่งที่ผ่านมาผมก็ยังแปลกใจว่าที่พูดเรื่องปฏิรูปเนี่ย
ค่ะ
หลายอย่างดูแล้วมันก็ไม่ค่อยปฏิรูปเท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็เรื่องปฏิรูปสำคัญเรื่องหนึ่งซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเขามีการพูดถึงหรือเปล่าที่เกือบจะไม่มีการพูดถึงเลย
ค่ะ
เห็นมีการปฏิรูปศาล นะปฏิรูปการเมือง แม้กระทั่งปฏิรูป สงฆ์แล้วนะเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปฏิรูปอย่างหนึ่งซึ่งมีคนพูดว่าควรจะต้องมีการปฏิรูปคิดคำนึงเหมือนกันคือเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ
อืม
นะแต่ตรงนี้กลับไม่เคยได้ยินสภาปฏิรูปพูดถึงนะผมก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าตกลงในส่วนของกองทัพเนี่ยมีการพัฒนาอะไรหรือปฏิรูปอะไรหรือเปล่า
ค่ะ รองนายกด้านความมั่นคงพลเอกประวิตรบอกว่า กองทัพมีการปฏิรูปตลอดเวลา ก่อนหน้าที่คุณกสิทธิ์ได้ออกมาเรียกร้องนะคะบอกว่าควรปฏิรูปกองทัพ ทางด้านพลเอกประวิตรก็ปฏิรูปตลอดเวลาเพียงแต่คุณกสิทธิ์ไม่เห็นเท่านั้นเอง ไอ้กรณีไม่เห็นกับไม่ได้ปฏิรูปเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงนี่มันยังไงคะมันเหมือนกันไหมคะ
ผมคิดว่าการที่จะ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีการปฏิรูปองค์กรอะไรจริงๆเนี่ยนะฮะก็คงไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งที่มาพูดว่าองค์กรฉันมีการปฏิรูปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนต้องถามว่าองค์กรแต่องค์กรเนี่ยนะท่านมีปัญหาอะไรอย่างไรหรือเปล่า
ค่ะ
ปัญหาในการบริหารจัดการองค์กรท่านใหญ่เกินไปหรือเปล่าองค์กรเล็กเกินไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะฮะการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆใช่ไหมการบริหารงานต่างๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
นะผมเชื่อว่าถ้าเอามาตีแผ่กันจริงๆเนี่ยนะทุกคนก็จะได้เห็นกันว่าโอ้นี่ปฏิรูปแล้วนะ
ค่ะ
ตรงตามที่พลเอกประวิตรท่านพูดเลยว่าปฏิรูปแล้วใช่ไหมทุกคนชื่นชมโอ้ดีมาก
ค่ะ อ่า
กองทัพไทยที่มันแบบอย่างให้กองทัพอื่นทั่วโลกเขามาดูงาน
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือถ้าเขาไปดูแล้วคนบอกว่านี่ยังไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
<laughs> มันก็จะได้มาช่วยกันคิดใช่ไหม
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องนี้กันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณพงศ์เทพ เทพกาญจนาและดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ